Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu.
ในตอนนี้เราจะมากำจัดเสาหนวดกุ้งด้วยเครื่องมือ ที่มีชื่อว่า Clone Tool ผนวกกับการใช้งานเรื่อง Layers นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้คุณเพิ่ม Layer ใหม่โดยการคลิกที่สัญลักษณ์ อันที่หกนะครับใน Layer Panel ที่มีชื่อว่า Create New Layer หรือว่ากด Control Alternate Shift N หรือว่า Command Option Shift N นะครับเพื่อสร้าง Layer ใหม่ขึ้นมา ต่อมาให้คุณคลิกที่ เครื่องมือที่มีลักษณะคล้ายตัว Stamp ครับชื่อว่า Clone Stamp Tool นะครับหรือว่ามีคีย์ลัดว่า S นะครับ จากนั้นเนี่ยใน Clone Stamp Tool เขาก็จะมี property เหมือนกับ brush ทุกประการเลยนะครับ ผมก็ไม่อะไรก็ใช้ลักษณะเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้ขอบมันมนๆเข้าไว้โดยการปรับ hardness เป็นศูนย์นะครับ การเพิ่ม scale หรือลด scale ก็ใช้ในตัว bracket left หรือ bracket right นะครับ ก็คือไอตัวตรงบอใบไม้ลอลิงที่เป็นปีกาแบบเหลี่ยมนะครับ การใช้งานของ Clone Stamp คุณจะต้องทำการ หาพื้นที่ที่คุณต้องการทำเป็น sample area ก่อนนะครับ คือ อาจจะเอาตรงไหนมาแทนตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณจะต้องเซตตรงนี้เป็น all layer ด้วยนะครับ all layers เนี่ยนะครับ เพราะปกติมันจะถูกเซตเป็น current layer opacity อะไรเงี้ย ก็เอาไว้ก่อน opacity คือความโปร่งใส flow การการไหลของการเขียน กรณีที่มี pen tablet อะไรเงี้ยนะครับ ก็ข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันอย่างละเอียดอีกครั้งในภายหลัง ผมจะเริ่มด้วยการกดปุ่ม alternate ของ Windows นะครับ หรือว่า option key ของ Mac แถวๆนี้นะครับ เนี่ย ก็คือเราจะ sample พื้นที่บริเวณนี้นะครับ กดไปตึกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับผมจะได้พื้นที่นี้มาแล้วนะครับ ให้ผม ทำนะครับ ผมก็จะเอาไปแทนนะครับ มาแทนทดแทนพื้นที่ตรงนี้ด้วยการกด ย้ำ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 เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเริ่มแทนพื้นที่เดิมไปแล้วนะครับ เนี่ยยิ่งผมเลื่อนไปมันก็ยิ่งเอาพื้นที่แทนตามติดตามไปด้วยนะครับ คลิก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 จำจำจำนะครับ ระบายได้เหมือน brush นะครับ เท่านี้เองครับ คือโคลนนะครับ ก็คือการเอาพื้นที่ตรงนี้มาแทนไปเลยนะครับ โดยที่ไม่คำนึงเลยว่ามันจะพอดีกับโทนภาพหรือเปล่า กรณีอย่างภาพนี้มันเป็นขาวดำนะครับ ก็ค่อนข้างเนียนอยู่แล้วล่ะในการ retouch ผมก็จิ้มจะเอาตรงนี้มาแทนตรงนี้ กลัวว่ามันจะเหมือนกันเกินไปเห็นไหมครับ มันจะเหมือนกันเกินไป ผมก็เอาตรงนี้มาทำตรงนี้ตรงนี้หาย โอ้ย ตรงนี้ได้ตรงนี้คืนมาอีก ก็ทำคืนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เอามาแทนให้มันแนบเนียนนะครับ เท่านี้เองครับ การทำงานเกี่ยวกับโคลนนะครับ คุณจะได้พื้นที่ที่ทำการโคลนมาแทนเห็นไหมครับ ใน layer บน แต่ว่า layer ล่างที่คุณทำเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมทุกประการเพียงคุณเอาพื้นที่ตรงนี้มาแทนเท่านั้นเอง นี่ครับก็คือการใช้งาน layer คู่กับ Clone Stamp Tool นะครับ